พาดหัวข่าววันนี้พม.แจงรายละเอียดจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการได้ทุกคนหรือไม่ต้องทำยังไงกันบ้างกับสวัสดีครับสวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดีวันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับสุดท้ายอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดีครับพม.ชี้แจงรายละเอียดจ่ายเงินเยียวยาผู้พิการ 1,000 บาทช่วยวิกฤตโควิด -19 ไม่ต้องลงทะเบียนแจกให้ 2 ล้านคนทั่วประเทศให้ครั้งเดียวจบ ใช้วิธีเดียวกับการจ่ายเงินเบี้ยคนพิการวันที่ 4 พฤษภาคม 2563 กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พม.ชี้แจงภายหลังจากที่มีการแชร์ข่าวปลอมอ้างว่ากรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพก.ให้ลงทะเบียนจ่ายเงิน 2,000 บาทซึ่งเป็นเงินเยียวยาโควิด -19 ยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง ข้อเท็จจริงคือที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.เมื่อวันที่ 28 เมษายน 63 เห็นชอบให้เงินเยียวยา 1,000 บาทแก่ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการจำนวน 2 ล้านคนทั่วประเทศซึ่งเป็นการให้ครั้งเดียวโดยกระทรวงพม.จะจ่ายเงินช่วยเหลือให้ผู้พิการผ่านการโอนเข้าบัญชีหรือจ่ายเป็นเงินสดโดยใช้วิธีเดียวกับการจ่ายเบี้ยคนพิการรายเดือนทั้งนี้ขอยืนยันว่าจำนวนเงิน 1,000 บาทเป็นการแจกให้กับผู้พิการที่ถือบัตรผู้พิการทุกคนโดยไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใหม่หรือยื่นเรื่องที่พมจ.แต่อย่างใดขณะนี้กระทรวงพม.กำลังเร่งทำเรื่องจ่ายเงินดังกล่าวเพื่อให้การช่วยเหลือไปถึงผู้พิการอย่างเร่งด่วนโดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สายด่วนพม. 1300 ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก .com หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ